จ้าหวัดดีพี่น้องเด้อ อันได้ยินเสียงรถไถปืดๆก็ไม่แม่นจะดำหน้าอีดอก ได้ยินเสียงรถไถก็คือมันก็เหมยอยู่ได้เนาะยังบ่ทันได้ย่าเหมย นี่ก็คือเต็มดิน ว่าจะปลูกมาซิลี่มาข้าวโพดอยู่แคมห้วยนี่ละลองเบิ่งปีนี้ เห็นขี้ดินมันงามเนาะน้ำ มาคูนเฮอแล้วล่ะเบิ่งเอ็ดลองเบิ่งก่อนว่าละเลย ซับหญ้าซับเผืออ้อละ เอารถไถลงมาไถ ลองเบิ่ง มันละอันพอได้กินย้อนอยู่บ่ จ้า อันนั้นนี่ละที่ดินกะ ไถกะจะยะอยู่แบบว่ามันกำลังดินเหนียวเนาะคนหากะ เอิ้นตะฟ้าฝัดอยู่ในโห้ยทราย ไถก็ลำบากอยู่ทำไถได้แล้วก็คือละงามอยู่ดินนะ ดินดำปื้อๆลำบากอยู่ไถกะ ถ้าแม่งว่าเสียงรถไถจะดำหน้าแล้วโอ้ยยังขี้ค้านอยู่ เกี่ยวก็ยังไม่ทันได้เกี่ยวเนาะเขาก็ขอเขาใหญ่กะ ทมละ เริ่มลง ประมาณวันที่10ขึ้นไปนี่ละ10 พฤศจิกา ก็คือแล้วพอเดี๋ยวลง เต็มลงเกี่ยวลงอันนั้นละ ไปหารถไว้ ก็ได้เอารถเกี่ยวกับ <coughs> ผู้เอาแรงคนก็ได้ ประมาณนี้ละ เอารถไถมาไถลองเบิ่งมันละได้อันนั้นพอสำเลอ มันละงามอยู่บ่ เบิ่งสดินห้วยทรายคือละ งามอยู่ ประมาณนี้ละ อย่างกา ยังเขียวอยู่มันแคมห้วยเนาะ ป้าบอนป้าไปเลย ประมาณนี้ละ เอาน้ำพัดไม้พัดหรือว่าเนาะมาถมมานั้น <laughs> เอาเดี๋ยวไป <coughs> ไว้เอ็ดฟืนต้มมะซิลี่เอ็ดฟืนโคนต้มมะซิลี่ <laughs> น้ำกะคือนึงได้น้ำกะดิ ปลากระบอนตบตับตบตับอยู่ แต่แม่นลงไปหาไปนั้นก็คือแล้วพอได้อยู่ได้กิน อยู่ป่ากะ จ้า ขอบคุณสวัสดีค่ะ